สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็ มีรถตู้ราคาไม่เกินแสนครับมาชี้เป้ากันนะครับสำหรับคนงบน้อยครับแต่ก็อาจจะมีฝีไม้ลายมือในการซ่อมบำรุงครับดูแลรักษาก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อจะได้ รถ ราคาประหยัดไปใช้งานนะครับ นะถูกแพงก็ว่ากันไปครับแล้วแต่ มุมมองของแต่ละคนครับนะคันนี้เป็น Toyota Hiace หัวจรวดครับเครื่องยนต์นี่เป็นดีเซล สอง แอล ครับพวงมาลัยคันนี้เป็นแบบพวงมาลัยธรรมดานะครับนะเกียร์ดีใช้ได้ครับระบบแอร์ต้องไปเช็คเพิ่มเติมนะตรงจุดนี้ใครรับได้ก็ลองดูครับภาษีไม่ขาดครับ เอกสารครบพร้อมโอนครับรถคันนี้ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ รถอยู่บ้านโป่งราชบุรีครับสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับ มีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปลองขับลองเทสดูครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินด้วยนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ